สวัสดีชาวราศีพิจิกทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้นะจะมาทำให้พิจิกที่มีปัญหา ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นั่นเองนะคะในกรณีที่เราอาจจะเลิกกันได้ไม่เกินสามเดือนนะคะเขาหายไปไหนนะคะทะเลาะกันแล้วก็ห่างกันไปแยกกันไปเลยอย่างเงี้ยนะคะมาดูซิว่าพลังงานประมาณนี้นะคะโอกาสที่เขาจะกลับมามีความเป็นไปได้หรือเปล่านะคะเดี๋ยวจะมีส่องความคิดความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณด้วยนะคะว่าเขาคิดยังไงแล้วก็รู้สึกยังไงกับคุณบ้างนะคะ สำหรับชาวพิจิกนะคะจะเกิดในระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนนะการแบ่งวันที่ตามศาสตร์ตะวันตกนะคะรับชมได้ทั้งลัคนาแล้วก็ราศีนั่นเอง แนะนำให้ชมแบบลัคนาก่อนนะเพราะว่าการดูดวงเนี่ยนะคะเราจะใช้ลัคนาเป็นหลักคือจะตรงที่สุดนะคะ ส่วนราศีนั้นจะเป็นลักษณะที่แบบกว้างนะคะ เนาะ อ่ะนะคะเข้าสู่เรื่องกันเลยแล้วกันอ๋อลืมบอกว่า ท่านใดนะสนใจที่จะเปิดดวงชะตาโดยตรงนะคะคือแม่หมอดูดวงส่วนตัวด้วยนะคะแอดไลน์กันเข้ามาได้ได้ฝาก ไอ ดี ไลน์ของแม่หมอไว้ที่ใต้คลิปนะคะ อ่ะไพ่หลักนะคะได้ไพ่หกถ้วยหกถ้วยนี้ลักษณะเหมือนกับว่าอืม ถึงแม้ว่าเราจะเลิกกันนะแต่ก็ยังมีความห่วงใยยังมีความรู้สึกดีๆหรือแม้แต่เป็นการ หยิบยื่นโอกาสหยิบหยิบยื่นความช่วยเหลือให้ก็ได้นะคะมีเมตตาจิตมีไมตรี นะคะแล้วก็มีความเป็นห่วงเสมอ แต่ ยังมีแต่อีกนะ แต่ว่านะคะ ด้วยความรู้สึกในตอนนี้ มันพังมันแย่อยู่อะค่ะชาวราศีพิจิกเนาะคือเราเรายังช้ำอยู่เรายังลืมเขาไม่ได้แล้วก็แล้วก็อยากจะทักหาเขาอยากจะคุยแต่ เหมือนกับว่าอีกฝ่ายหนึ่งอ่ะไม่ได้ให้ความร่วมมือเลยนะคะ ในส่วนของชาวราศีพิจิกเนี่ยคือถึงแม้ว่าจะเลิกกันไปก็ช่างเหอะ เป็นเพื่อนกันก็ได้เป็นพี่เป็นน้องกันก็ได้เป็นกัลยาณมิตรเป็นคนที่ คอยช่วยเหลือซึ่งกันและกันก็ได้คือเราไม่ได้โกรธเราไม่ได้อะไรเลยนะคะแต่เพียงแค่ว่าสิ่งที่คุณทำเนี่ยคือมัน มันมัน มันเจ็บอะค่ะเหมือนกับว่ามาเหยียบย่ำหัวใจเขามากจนเกินไป นะคะ แต่พิจิกเป็นคนแบบนี้นะถึงแม้จะเจ็บแต่ก็มักจะให้โอกาสหรือว่าให้อภัยคนอื่นได้เสมอนะคะ เดี๋ยวจะมาเปิดไพ่ความคิดความรู้สึกของเขาดีกว่าว่าเขาเป็นยังไงบ้างนะคะเพราะว่าเหมือนจะมีไพ่หนึ่งถ้วยการเริ่มต้นใหม่แล้วก็ไพ่คู่รักไพ่แห่งเนื้อคู่เกิดขึ้นแต่ทีนี้มันมีสองดาบอยู่มันหมายความว่ายังไงนะคะเป็นของเราหรือเขามีคนอื่นหรือว่าเขาจะกลับมาหาเราแต่ก็คือมันยังมี สองดาบที่ยังแบบ ยังเคลียร์กันไม่ได้มัน มันยังตัดสินใจอะไรอะไรยังไม่ได้ประมาณนั้นหรือเปล่านะคะ ขอดูความคิดความรู้สึกของเขาที่มีต่อชาวราศีพิจิกนะคะว่าตอนนี้ความคิดความรู้สึกของเขาเป็นยังไงบ้างมีความรักให้กับเราหรือเปล่าเขาอยากจะกลับมาไหมนะคะ จะได้มาอธิบายกันทีเดียวเนาะ อาจจะมีลุ้นก็ได้นะคะ เพราะว่ามีไพ่หนึ่งถ้วยด้วยนะ อ้าว อันเดียวกันเลยนะคะ หกถ้วย The Hangman The Death สี่เหรียญนะคะ Queen ถือเหรียญ อ่า The Wheel มาแล้ว The Star ด้วย แสดงว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่ อ่า เราจะต้องห่างกันไปชั่วขณะชั่วคราวนะคะ จะต้องพลัดพรากกันชั่วคราวเท่านั้นเองนะคะ เดี๋ยวเขาก็กลับมานะ ชาวราศีพิจิกนะคะ อ่ะ เกินมาใบหนึ่งเนี่ย เดี๋ยวยังไงนะคะ ความรักของคุณนั้นในช่วงนี้มันอาจจะมีเรื่องตึงๆกันบ้างนะคะ เออ ไม่ใช่ความรักสิ คุณและเขานะคะ มีเรื่องตึงๆกันบ้าง มีเรื่องที่แบบ เออ มัน มันเป็นในเรื่องของอารมณ์ซะส่วนใหญ่อะค่ะ คุยกันไม่ค่อยเข้าใจ ใช้อารมณ์นำไหมนะคะ แต่ยังไงซะไพ่ก็ออกมาดีนะคะ ในฝั่งของเขาเนี่ยได้ไพ่หกถ้วย คือในตอนนี้ถ้าคุณ เอ่อ มีลูกด้วยกัน หรือว่ามีพันธะ มี มีในเรื่องของการเงินด้วยกัน คุณอาจจะซื้ออสังหาด้วยกัน หรือว่าอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละ เขาก็ยังเหมือนกับว่ารับผิดชอบตรงนี้ให้ หรือแม้แต่ ยังจ่ายค่า ค่าต่างๆให้ ค่าบ้าน ค่า อะไรล่ะ ค่าโทรศัพท์ หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยแหละ ที่เขาจะให้คุณได้ หรือแม้แต่เป็นการให้เงินเดือนก็มีด้วยนะคะ ในส่วนที่เขาเคยจ่าย เขาก็จ่ายอยู่ คือเขาจะไปแต่ตัว แต่เงินก็ยังมาปกติหรือว่ามาเหมือนเดิม หรือแม้แต่ เอ่อ ถ้าเราเดือดร้อน เรามีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราสามารถที่จะไปให้เขาช่วยเหลือเราได้เลยนะ อันนี้เขาไม่ขัดไม่ข้องอะไรนะคะ แต่ในเรื่องของความสัมพันธ์นั้น ตอนนี้มันมีเรื่อง เสียใจกันอยู่อะค่ะ มีเรื่องทำร้ายความรู้สึกกันนะคะ แล้วก็มันมีทางฝั่งเขาก็เป็น The Moon ด้วยนะคะ มี The Death เกิดขึ้นด้วย เอ่อ ในลักษณะที่เราเหมือนกับว่า มีอารมณ์ ที่มัน ขมุกขมัวต่อกันนะคะ แล้วก็คุยกันไม่ค่อยรู้เรื่อง คุยกันไม่ค่อยเข้าใจ นะคะ คำพูดที่เหน็บแนมทำให้เจ็บ ทำให้เรารู้สึกแย่อะไรอย่างนี้นะคะ มันก็ยังฝังลึกอยู่ในใจของชาวราศีพิจิกอยู่นะคะ แต่ทีนี้นะคะ ถ้าเขาจะไปนะ ให้เลย ต่อให้เลยไม่เกินสี่เดือนนะคะ เดี๋ยวเขาก็กลับมา เหมือนจะเป็นอย่างนั้นนะคะ คือในความดีที่เราเคยทำอะไรเอาไว้ให้เขานะคะ การที่เราไปดูแลเขา คือทำตัวเป็นแฟนที่ดี ดูแลเอาใจใส่เทคแคร์ทุกอย่างเราทำดีที่สุดแล้วนะคะ อืม พอเขาห่างไปจากเราอย่างเงี้ย สิ่งเหล่านั้นมันจะผุดขึ้นมา เริ่มคิดถึงเราแล้วนะคะ คือให้มันมีระยะห่าง พอมันมีระยะห่างปุ๊บ พอเขา ไปเจอสังคม ไปเจอคนนู้นคนนี้คนนั้น แต่เขาก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ใช่ มันไม่ใช่สิ่งที่เราค้นหา ไม่ใช่สิ่งที่เราต้องการนะคะ สุดแล้วนะ ท้ายสุดแล้วเนี่ย เราเนี่ยจะขึ้น เข้ามาแวะเวียนในหัวเขา ความรู้สึกต่างๆที่มันเคยมีเข้ามา เขาจะรู้ใจตัวเองนะคะว่าเขาต้องการใคร ใครคือคนที่ดีที่สุดสำหรับเขานะคะ เนี่ยไพ่เนื้อคู่ขึ้นแสดงว่าไพ่ใบนี้นะคะเป็นของชาวราศีพิจิก โอกาสที่เขาจะกลับมาง้อเรา โอกาสที่เขาจะกลับมาคืนดี มีเปอร์เซ็นต์สูงมากๆเลยนะคะ แต่ชาวพิจิกเหมือนกับว่า บางท่านก็ใกล้จะกลับมาแล้ว บางท่านก็คืออยู่ในช่วงไม่เกินสี่เดือนนะคะ แต่เป็นการกลับมาโดยที่คุณอาจจะมีการปิดโอกาสตัวเองก็ได้นะคะ บล็อกเขา เฮ้ย อย่าเข้ามานะ ฉัน ฉันกลัวแล้ว อะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่า ฉันให้อภัยคุณได้ แต่ไม่ใช่ว่าคุณจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้ง่ายๆนะคะ เราจะมีการบล็อกความรู้สึก บล็อกตัวเอง มันก็มีขอบเขตให้เขา คือมันจะไม่เหมือนเดิมอะ ถ้ากลับมาช่วงใหม่ๆนะคะ เนาะ เขาก็ทำเราเจ็บเหลือเกินน่ะมาถ้ากลับมาแล้วเขาจะดีขึ้นหรือเปล่า บางทีพิจิกก็เหมือนกับว่าก้ำๆกึ่งๆเนาะ เหมือนกับว่า เอ่อ จะหมดใจไหม มันก็ไม่เชิงว่าหมดใจ แต่มัน มัน มันไม่เหมือนเดิมอะ มันไม่เชิงหมดใจนะ แต่มัน โอ้ แปลก อธิบายไม่ถูกเหมือนกัน ไม่หมดใจแต่ไม่เหมือนเดิม <chuckles> ช่วยอธิบายหน่อยเขาคิดว่าตัวเขาอ่ะมี มีตัวเลือกเยอะนะคะ พอไปแล้วมันกลับไม่ใช่ พอไปลองดูหรือว่าไปในสิ่งที่ตัวเองต้องการ สิ่งที่ตัวเองค้นหาเนี่ย แต่สรุปแล้วกลับไม่ใช่นะคะ คิดว่าสิ่งนั้นคือสิ่งที่ดี สิ่งที่เขาเลือกแล้ว สิ่งที่เขาต้องการแล้ว แต่สุดท้ายเนี่ย มีคิงถือดาบด้วย ไม่ใช่นะคะ เขาเลือกในสิ่งที่ผิด เขาตัดสินใจผิดพลาดเขาคิดว่าคนนั้นจะดีกับเขา เข้ากับเขาได้ดี แต่ลึกๆแล้วมันกลับไม่ใช่นะคะ อันนี้ถ้าเขามีการที่แบบว่าเหมือน เอ่อ นอกใจอะไรอย่างเงี้ย หรือไม่ก็มีคนคุยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ที่เขาจากเราไปเนี่ยมันเป็นเรื่องบุคคลที่สามนี่แหละนะคะ แต่สรุปแล้วไปแล้วกลับไม่ใช่ซะงั้นนะคะ มาความคิดที่เขามีต่อเรานะคะ เขาต้องการอะไรใน ในความสัมพันธ์ครั้งนี้ เขาจะเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ไหม ไพ่บอกแล้วว่าจะมีการเปลี่ยนแปลง เอ่อ ในความคิดของเขาอะ เปลี่ยนแปลงความคิด เปลี่ยนแปลงทัศนคติ ในการที่จะ เอ่อ ครองรักนะคะ ในการที่จะเหมือนกับว่าพัฒนาความสัมพันธ์ ให้มันดีกว่าเดิมอะค่ะ อืม แต่ว่านะคะ มันจะมีคนเก่าที่ ที่จะตามมาราวีไหม ละลานไหม ก็ยังมีด้วยนะ ชาวราศีพิจิก มีผู้หญิงคนหนึ่งเนาะ ส่วนใหญ่จะเกิดขึ้นกับ เอ่อ พิจิกที่เป็นผู้หญิงนะคะ มีแฟนเก่าของเขาที่ยังไม่ได้เลิกขาดอะไรอย่างเงี้ย ที่ยังตามอยู่นะคะ ดูเหมือนกับว่ายังไงก็ได้กลับมานะ แต่ว่าชาวพิจิกเนี่ยคุณจะมีการตั้งแง่ค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ ตั้งแง่แล้วก็เหมือนกับว่า เอ่อ จะปฏิเสธเขาเลย เลยด้วยซ้ำนะคะ ถ้าเป็นการเปิดใจก็เปิดไม่สุด เฮ้ย เราเป็นเพื่อนกันก่อนไหม อะไรอย่างนี้นะคะ ให้ได้แค่การเป็นเพื่อนหรือเปล่า อืม เดี๋ยวจะเปิดไพ่ฝั่งนี้ดีกว่า พิจิกนี่ยังงงๆกับตัวเองอยู่เนาะ นะคะ เหมือนอยากกลับ มา เหมือนอยากให้ทุกอย่างมันไปเป็นเหมือนเดิม แต่อีกใจหนึ่งก็กลัว นะคะ ก็กล้ากลัวๆ ตัดสินใจไม่ถูก ถ้าเขามาง้อนี่ก็คือแบบมันจะมีสองจิตสองใจระหว่าง เฮ้ย พอแค่นี้หรือว่ากลับไปคืนดีกันกับเขาอีกครั้งหนึ่ง มันจะมีคำถามอยู่ที่ว่ากลับมาแล้วเขาจะดีขึ้นหรือเปล่าใช่ไหมล่ะ เดี๋ยวเปิดให้นะคะ ในฝั่งเขาเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงอยู่แล้วในเรื่องของความคิดนะคะ มาเขาจะเปลี่ยนได้ไหม มองว่าเขาจะดีขึ้นนะคะ เขาเหมือนกับว่าจะกลับมา เห็นคุณค่าในตัวเรามากขึ้น รู้สึกว่าเขาจะขาดเราไม่ ไม่ได้เลยด้วยซ้ำ เราคือครอบครัวของเขา เราคือความสุขทุกอย่างในชีวิตของเขาเนี่ย คือเราอะเป็นฝ่ายเติมเต็มให้เขา ถ้าเขาไม่มีเราเนี่ย เขาจะรู้สึกขาดหายมากเลยนะ เราเป็นทั้ง เพื่อนทั้งพี่ทั้งน้อง ที่จะคอย ปลอบประโลมใจเขา ดูแลเขา เทคแคร์ เอาใจใส่ ประหนึ่งเป็น เป็นแม่คนหนึ่งอ่ะ อันนี้คือการที่เราปฏิบัติต่อเขา นะคะ แล้วมันก็ทำให้เขาฝังใจกับเรื่องนี้ด้วย พอไม่มีเราเขาก็รู้สึกเหงา ว้าเหว่มากนะคะ เนี่ย เหงามาก เศร้ามาก ตื่นนะคะ ตื่นรู้สักทีว่าใครที่ดีกับคุณนะคะ โอเคนะคะ ชาวพิจิกกลับมาครั้งนี้เหมือนกับว่ามันจะดีขึ้น เขาจะอ่อนโยนกับเรามากขึ้นนะคะ แล้วก็เปลี่ยนตัวเองใหม่ในทางที่ดีขึ้นนะคะ แต่นิสัยบางอย่างก็เปลี่ยนยากอยู่นะนะคะ อาจจะทำให้คุณปวดหัวนิดนึงนะคะสำหรับเขาเนาะ แต่ก็พอที่จะให้อภัยกันได้นะคะ โอเคนะคะ ชาวราศีพิจิกนะคะ สรุปแล้วไพ่ก็จะบอกคุณว่าโอกาสที่จะได้กลับมาคืนดีกันมีแน่นอนแล้วก็มีสูงด้วย แล้วก็คุณและเขาคือเนื้อคู่กันด้วยนะคะ แต่เป็นคู่ที่อาจจะต้องปรับต้องจูนกันเยอะอะไรอย่างเงี้ยด้วยทัศนคติด้วยอะไรล่ะ ความต่างวัยไหม บางท่านก็คือจะเจอในเรื่องของรักต่างวัยด้วยนะคะ คือจะมีคนที่โตกว่ามากๆ หรือเป็นเด็กกว่ามากๆอะไรอย่างเงี้ย ทำให้ทัศนคติของเรามัน มันอยู่คนละด้านกันนะคะ มองคนละแบบ มองคนละมุมอะไรอย่างนี้นะคะ ก็เลยต้องปรับต้องจูนกันค่อนข้างที่จะมากอยู่นั่นเองนะคะ ก็สู้ๆนะ ราศีพิจิกนะคะ ขอให้คุณโชคดีนะคะ กับเรื่องความรักแล้วก็หน้าที่การงานการเงินนะ ไปแล้ว สวัสดีค่ะ